ช่วง Daily Expert กลับมาสู่ช่วง Daily Expert กันต่อค่ะ ช่วงนี้ยังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาผิวในวัยรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของปานกระฝ้านะคะ ขี้แมงวันต่างๆ ที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นปัญหาที่โอ้โห แก้ไขไม่ได้หรอก หรือว่าอาจจะต้องอยู่กับ ใบหน้าที่ขาดความมั่นใจแบบนี้ไปตลอด แต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปค่ะ
อืม
ว่ามันก็มีทางแก้มีทางออกได้ใช่ไหมคะ มันมีตัวไหนไหมคะที่แบบมันไม่สามารถที่จะรักษาได้
ค่ะ อืม
เขาอาจจะต้องอยู่กับอ่ะบางคนเป็นกระเยอะมากๆขี้แมงวันเยอะมากๆเงี้ยค่ะอาจารย์ต้องอยู่กับผิวหน้าแบบนี้ไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะโดนบูลลี่ได้อะค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในกลุ่มที่ไม่สามารถทำให้หายขาดได้นะคะเช่นปานแดงอ่าปานแดงเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่ปัจจุบันนี้ไม่มีเทคโนโลยีที่ทำให้หายขาดเลยนะคะแต่ว่าเราสามารถทำให้จางลงได้
ค่ะ อืม ค่ะ อื
อ่าก็คือด้วยการมายิงเลเซอร์นั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนถ้าเป็นเรื่องของขี้แมลงวันหรือว่ากระหรือว่าฝ้าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาอาจจะทำให้อย่างถ้าเป็นกระหรือขี้แมลงวันเรายิงไปปุ๊บเนี่ยด้วยเลเซอร์เนี่ยค่ะก็ก็หายไปแต่ว่ามันอาจจะขึ้นอีกได้นะคะ
ม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม อาจจะกลับมาได้
ใช่แต่ว่าพวกนี้คือเป็นธรรมชาติอ่าเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงเราทุกคนเป็นหมดค่ะเพราะพวกนี้มันจะขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การโดนแสงแดดนะคะแล้วก็เรื่องของแบบฮอร์โมนนะคะเนาะอันนี้ก็คือต้องสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องยอมรับว่านี่คือลักษณะธรรมชาติของโรคว่าเป็นแล้วมันก็อาจจะเป็นกลับซ้ำได้
ค่ะ อืม ค่ะหรือถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะเอ่อรักษาได้ค่ะ
ค่ะ อืม
บางคนอาจจะเป็นเยอะมาก
อืม
เป็นกระเยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะผิวของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
อย่างอ่ะคนที่แบบฝั่งตะวันตกฝรั่งเงี้ยเราจะเห็นว่าอ่ะเป็นเรื่องการเป็นกระของฝรั่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยแต่เราจะสอนวัยรุ่นยังไงให้เขาสามารถมีความมั่นใจอยู่กับผิวหน้าที่อาจจะมีกระเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่ามีแบบว่าเอ่อเป็นปานต่างๆได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะจริงๆเลยเทคนิคที่ที่ง่ายมากๆนะคะก็คือการทาครีมนะคะหรือว่ารองพื้นอ่าหรือว่าครีมกันแดดค่ะที่ผสมเป็นสีเหมือนสีเนื้อนะคะจริงๆนี่ก็คือเป็นการปกปิดนี่เป็นเทคนิคที่ใช้มาตั้งแต่นานเนิ่นนานมาแล้วค่ะบางคนเนี่ยแต่งหน้าแบบเก่งมากเลยค่ะเนียนมากเลยค่ะทำให้แบบไม่รู้เลยว่ามีปานอยู่พอลบแล้วถึงจะเห็นจริงๆอันเนี้ยื
อือฮึ อือฮึ อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อ ม
เป็นเทคนิคที่แนะนำให้ใช้ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะส่วนใหญ่หมอถ้ามาหาหมอหมอก็แนะนำอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อ่าให้วัยรุ่นเนี่ยใช้แล้วหมอจะเข้าใจว่าห้ามแต่งหน้าไม่ควรแต่งหน้าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะแต่หมอคิดว่าเนี่ยเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจทำให้เขาไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วก็โฟกัสกับเรื่องอันนี้เขาเขาจะได้มีเวลามีสมาธิไป
อืม ค่ะ อืม อืม
ดูเรื่องอื่นแทนไปศึกษาเรื่องอื่นค่ะ
อืม อืมค่ะก็
เนาะอันนี้ก็เป็นอันที่ใช้ได้
จริงๆแล้วในปัจจุบันมีตัวช่วยเยอะนะคะก็พยายามที่จะสอนให้ลูกแบบอ่ะใช้ตัวช่วยพวกนี้แหละแต่อย่าลืม่ว่าถ้าใช้เป็นพวก
ใช่ค่ะ ใช อืม
รองพื้นต่างๆเนี่ยก็ต้องดูวิธีการทำความสะอาดด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำความสะอาดไม่ดีเดี๋ยวจะมีอีกปัญหาผิวตามมาอย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องของปัญหาสิว
อืม ค่ะ อืม <laughs> ใช่ ค่ะ สิวใช
นะคะก็ควรจะต้องดูแลผิวหน้าอย่างดีด้วยนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าที่มีปานมีกระฝ้ามีแบบโอ้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าคิดว่าเป็นปัญหาค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันดูบางเบาลงก็คือการดูแลรักษาผิวของเราให้สุขภาพดีใช่ไหมคะอาจารย์อย่างในช่วงวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะการรักษาผิวสำหรับวัยรุ่นค่ะอาจารย์ควรจะต้องดูแลยังไงบ้างคะ
่ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะจริงจริงๆแล้วก็คือดูแลคล้ายๆกันหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ อือหือ
ก็คือว่าหนึ่งทำยังไงก็ได้ไม่มีไม่ให้มีการทำลายผิวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็คือเริ่มตั้งแต่การล้างหน้าเลยหรือแม้กระทั่งการอาบน้ำผิวกายก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พยายามไม่ใช้น้ำอุ่นอ่าแล้วก็ไม่ฟอกสบู่เยอะนะคะแล้วก็หลังจากที่อาบน้ำหรือล้างหน้าเสร็จแล้วควรจะต้องทาโลชั่นสม่ำเสมอ
อืม อืมอือหือ
นะคะที่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของกระฝ้าที่เป็นเยอะหรือค่อนข้างเป็นคนผิวขาว
ค่ะ
เราแนะนำว่าให้ทาครีมกันแดดนะคะก่อนที่จะออกจากบ้านอันนี้ก็จะช่วยได้แต่ว่าโดยส่วนตัวจริงๆแล้วถึงแม้ผิวปกติไม่ต้องผิวขาวหรือมีกระมีฝ้าจริงๆเราก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดอยู่แล้วนะคะเนาะเพราะว่ารังสี
อืม อือหือ ค่ะ อืม
ยู วี ที่มากับแสงแดดไม่ได้ทำให้เกิดแค่กระฝ้าอย่างเดียวบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิด
ค่ะ
ผื่นผิวหนังอักเสบก็ยังทำได้นะคะเช่นผื่นผิวไหม้ที่เวลาเราไปนอนอาบแดดแล้วเราเห็นกลับมาโหตัวแดงเลยนะคะ
อื ม อืม ค่ะ
ฉะนั้นก็แนะนำว่าแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดนะคะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็อาจจะมีสิ่งที่ต้องคำนึงมากขึ้น เช่นผิวอาจจะผิวค่อนข้างมันและ
อือหือ
อาจจะมีโอกาสอุดตันได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นก็ต้องเลือกครีมกันแดดหรือว่าโลชั่นทาผิวให้เหมาะสมกับผิวไม่เกิดการอุดตันเพิ่มขึ้น
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
พอพูดถึงปัญหาผิวเนี่ยในผู้ใหญ่เองก็ยังรับมือได้ยากเนอะอะสมมุติว่าถ้าเป็นเราอย่างอย่างวิมก็เคยเจอค่ะอย่างเอ่อบางทีใช้ครีมอะไรแพ้หน้าผื่นขึ้นหรือว่าไปทำงานตากแดดเยอะโอ้โหตายละผิวไหม้อย่างเงี้ย
อืม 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 อ
เรายังจิตืตกเลยค่ะอาจารย์นะคะเชื่อว่าวัยรุ่นเวลามีปัญหาเหล่านี้ก็น่าจะมีความเครียดแล้วก็รู้สึกจิตตกเหมือนกันนะคะอะถ้าเทียบเป็นถ้าเกิดว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับอาจารย์เองให้อาจารย์แบบบอกคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างหน่อยว่าถ้าเกิดขึ้นกับอาจารย์เองอาจารย์จะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ม จริง อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คือว่าอันอันดับแรกเลยค่ะถ้าเรารู้สาเหตุนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตกใจมากอ่าเราอาจจะดูแลเบื้องต้นก่อนได้ก็คือการอย่างที่บอกนะคะก็คือดูแลก็คือไม่ระคายเคืองผิวมากขึ้นอาบน้ำทาโลชั่นอย่างที่บอกแต่ถ้ารู้สึกเอ๊ะสองสามวันผ่านไปแล้วยังไม่ค่อยดีเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ
ก็แนะนำให้พบคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆเราเป็นหมอผิวหนังเนอะเราก็อยากเห็นผื่นตั้งแต่แรกๆดีกว่าค่ะเราจะได้วินิจฉัยได้ตรงโรคมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
อ่า รักษาได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถูกต้องก็จะทำให้พวกภาวะแทรกซ้อนผลข้างเคียงต่างๆก็จะน้อยลง
อืม นะคะ
ใช่ทีนี้ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เองค่ะ
อา
จริงๆส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า เอ่อ เราอาจจะต้องเหมือนกับเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะเหมือนเราถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดกับเราด้วยที่หน้าเราค่ะ
อืม
ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เราก็ยังกังวลเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องแบบ
อืม
โอเค ก็คือคุยกับเขาเนาะกับลูกเราค่ะ แล้วก็ช่วยในการที่จะเป็นเพื่อนในการพาไปเจอคุณหมอ เพื่อให้ลูกเนี่ยได้รับการรักษาที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อแม่แบบปิดกั้น ไม่สนใจไม่พูดไม่คุยถือว่าเอ้ยช่างมันเรื่องนิดหน่อยเองเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
บางทีวัยรุ่นอาจจะไปค้นหาข้อมูลหรือวิธีการรักษาที่ผิด อาจจะยิ่งมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้
อืมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางคนในสังคมเราจะเห็นเลยค่ะว่า โอ้โฮ เรียกว่านำเอาตำหนิบนผิวบนร่างกายของตัวเองค่ะ
อืม
หรือว่าจุดด้อยของตัวเองกลับกลายเป็นจุดเด่นได้ค่ะอาจารย์อย่างที่เราเห็นนะคะว่า
ค่ะ อืม
อ่า บางคนที่มีกระเยอะๆ ฝรั่งที่เขามีกระสวยๆ
อืม
ก็นำ trend ขึ้นมาได้เลย หรือว่าเราจะเห็นนางแบบระดับโลกหลายคนที่อาจ
<chuckles> จริง
อาจจะเป็นคนที่มีผิวที่เป็นแบบเป็นปาน
อา
อย่างเงี้ย เต็มทั่วร่างกายเลยนะคะ จำชื่อเขาไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าเขาก็โด่งดังในวงการแฟชั่นมากๆเราจะสอน่ลูกยังไงให้เขาภาคภูมิใจในจุดด้อยหรือว่าตำหนิบนร่างกายแล้วกลับกลายเป็นจุดเด่นได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ใช อืม ค่ะ ก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือเราอาจจะต้องอธิบายว่าอย่างที่บอกปลาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะใครๆก็มีค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะมีที่ไหนแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
แล้วการที่คนคนหนึ่งค่ะมีปานอยู่ที่ตัวหรือที่ใบหน้า
อือฮึ
ไม่ได้บ่งบอกว่าคนนั้นจะเป็นคนนิสัยไม่ดี คนนั้นจะไม่เก่งนะคะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็คือว่าเอ่อถ้าถ้าหมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องของปานก็เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะของเรานะคะ แต่ว่าก็พยายามให้เขาไปสนใจในเรื่องอื่น ทำเรื่องอื่นขึ้นมาให้มันดีขึ้นอ่านะคะเช่นอาจจะมุ่งเรื่องของการเรียนเขาถนัดเรื่องอะไรอยากทำอะไรชอบอะไรก็ทำได้ตามปกติ
อืม ค่ะ อืม
เพราะปานไม่ได้ไปเป็นอุปสรรคอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาคิดได้ว่าเออเขาสามารถเอาปานของเขามาใช้เป็นจุดเด่นในตัวเขาได้
นะคะ อือฮึ
อันนี้เราก็สนับสนุนอ่าใช่ค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ
อ่า
ซึ่งหลายๆคนที่มีปัญหาพวก อ่า ไฝ ขี้แมงวันต่างๆเนี่ยค่ะอาจารย์บางทีอาจจะไปรักษาแบบที่เขาบอกว่าไปเอาเหมือนไฟจี้
อืม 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 <chuckles>
เหมือนไปกำเขาเรียกกำจัด
ค่ะ
พวกกระฝ้าพวกนี้ค่ะแล้วบางทีเนี่ยมันทิ้งรอยดำค่ะอาจารย์คือถ้าเกิดว่าไปทำมาแล้วค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
มีวิธีการแก้ไขไหมคะว่าจะทำไงให้ผิวกลับมาแบบ
อืม ค่ะ
เอ่อ เรียบเนียนเหมือนเดิม หรือว่า
ค่ะ
พวกแบบรอยดำต่างๆมันจะหายไปสามารถทำได้ไหมคะ
อืม ค่ะก็คืออันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดวัยรุ่นไปเลือกใช้วิธีการรักษาที่ผิดเราก็ต้องมาตามรักษาแก้ไขภาวะแทรกซ้อนนะคะทีนี้เรื่องของถ้าเกิดว่าเป็นไปจี้ไฟพูดง่ายๆก็จะคล้ายๆกับเหมือนโดนน้ำร้อนลวก
ค่ะ อืม ค่ะแก้ไขทีหลัง ค่ะ
อ่าก็ต้องแยกสองอย่างค่ะอันที่หนึ่งก็คือเป็นรอยดำหรือรอยแดงที่เกิดตามหลังจากที่มีการอักเสบของผิวหนังซึ่งอันเนี้ยหมอไม่กังวลเลยค่ะหมอสามารถทำให้หายได้แน่นอนรอยดำรอยแดงนะคะ
อือฮึ ค่ะ
หรือจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะจะดีขึ้นตามกาลเวลาสุดท้ายสีผิวจะกลับมาเป็นปกติ
อือหือ อือหือ
แต่ว่าถ้ารอยที่โดนจี้นั้นเนี่ยค่อนข้างลึก
อืม
อ่าแล้วก็ลึกลงไปจนถึงชั้นหนังแท้เลยอะค่ะอันนี้แปลว่าน่าจะกลายเป็นแผลเป็นและ
ค่ะ
อ่าถ้ากลายเป็นแผลเป็นเนี่ยปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีไหนที่จะทำให้ผิวกลับมาเรียบเนียนเหมือนที่ไม่เคยมีแผลมาก่อนนะคะเนาะแต่เราสามารถทำให้ดีขึ้นได้นะคะทำให้รอยแผลเป็นดูตื้นขึ้นดูจางลงตามกาลเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ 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 ค่ะทางที่ดีปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่าไปโอ้โหใช้วิธีการรักษาที่ผิดๆดีกว่านะคะเพราะว่ามาแก้ไขเนี่ยมันจะยากกว่านะคะสุดท้ายให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะอ่ะตำหนิปัญหาผิวต่างๆของวัยรุ่นค่ะ
ใช่ อืม ใช่ จริงค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะได้เลยค่ะอันดับแรกก็คือว่าถ้าเกิดเอ่อเรามีลูกนะคะที่มีเรื่องของกระปานนะคะขี้แมลงวันใดๆก็ตามนะคะหนึ่งเราจะต้องสอนลูกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแล้วไม่ได้บ่งบอกว่าลูกเราจะเป็นเด็กไม่ดีเด็กไม่น่ารักหรือเป็นคนไม่เก่งนะคะ
ค่ะ
อันต่อมาก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะทำเป็นตัวอย่างได้เนาะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเวลาเราเจอคนอื่นการทักทายพูดคุยคำพูดนะคะอยากให้ใช้คำพูดที่เป็นในเชิงบวก
อือหือ อือหือ ค่ะ
ต่อกันนะคะ
อือหือ
เนาะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าลูกเรากังวลมากจริงๆ
อือหือ
อยากรักษาอยากทำให้หายไปนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะเป็นคนที่พาลูกเราเนี่ยแหละค่ะมาพบแพทย์
อืม
เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องการรักษาที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะอ่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แพทย์หญิงรัมรดาเล็กวุฒิการ จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาหมดลงแล้วค่ะ
<chuckles>
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดร ทีวี ดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ